สวัสดีครับร้อย
สวัสดีค่ะ
ผมนี่ครับ
นี่ส้มค่ะ พวกเราเป็นทีมเว็บไซต์จากมูลนิธิ Pohtecktung
ปอเต็กตึงครับ
วันนี้นะคะเราจะมาสุ่มหารายชื่อผู้โชคดี ที่จะได้รับรางวัลเสื้อสื่อมวลชนจำนวนสามรางวัล
จำนวนสามรางวัล
เอาเลยไหมเอาเลยไหมคะพี่ดิ
เริ่มกันเลยแล้วกันครับรางวัลที่หนึ่งนะครับเลขที่ออก
แอนแอน
แอนแอน คุณ Rescue ศูนย์ศูนย์ห้าครับจากเว็บไซต์ครับผมมูลที่ปอเต็กตึงครับผม รางวัลที่สองครับรางวัลที่สอง
สองสองค่ะ
เพื่อตอบแทนคุณ
คุณคณิตผู้สุวรรณจากเว็บไซต์ค่ะ
เอ รางวัลสุดท้ายครับรางวัลสุดท้ายรางวัลสุดท้ายรางวัลสุดท้ายตากล้องจับครับตากล้องจับ
สังคมด้วยความจริงใจ
รางวัลที่สามนะครับ
จะกี่ร้อยปีผ่านไป Pohtecktung
ได้แก่ คุณ
คุณแนทตลิ่งชันจาก เฟซบุ๊กค่ะ
ครับผม
ไม่เปลี่ยนไป
ครับเราทราบชื่อของผู้โชคดีนะครับผม
ค่ะขอขอบคุณนะคะ ผู้ที่มาร่วมเล่นเว็บในเว็บไซต์แล้วก็ Facebook นะคะ
ครับ
ในเรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นเกมที่ให้กับให้รางวัลสำหรับคนที่เข้ามา follow เราคนที่เข้ามายังไงเดี๋ยวร่วมติดตามข่าวสารทั้ง Facebook ทาง Twitter ทางเว็บไซต์นะคะ
ร่วมติดตามข่าวสารของเราครับ แล้วก็ เว็บไซต์ครับผม
ยังไงก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า ตุลาคมเนี่ยอย่าลืมมาร่วมงานของเรานะคะหนึ่งศตวรรษความดีหนึ่งร้อยปีมูลนิธิ Pohtecktung
หนึ่งร้อยปีมูลนิธิ Pohtecktung ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
จะคอยช่วยเหลือสังคมด้วยความจริงใจ จะกี่ร้อยปีผ่านไป Pohtecktung ไม่เปลี่ยนแปลง Pohtecktung ไม่เปลี่ยนไป ไม่เคย